ประเมินราคาหุ้นด้วยอัตราส่วนทางการเงินที่เรียกว่า EV และ Ebitda ใช้อย่างไร คืออะไร ควรเป็นเท่าไหร่ถึงจะเรียกว่าถูกหรือแพง พร้อมแล้วไปฟังกันเลยครับ ผม กร คณากร และนี่คือ Stock Addict Podcast รายการที่จะพาคุณเข้าสู่โลกของการลงทุน คลิปนี้ครับเราจะมาทำความรู้จักอัตราส่วนทางการเงินที่ใช้เพื่อประเมินราคาหุ้นของบริษัทว่าถูกหรือแพง ซึ่งเรียกว่า EV และ Ebitda ครับสำหรับเจ้า EV และ Ebitda ครับผมขอออกตัวก่อนเลยว่ามันก็เป็นแค่อัตราส่วนตัวหนึ่งเท่านั้นครับไม่สามารถใช้ตัวเดียวแล้วบอกได้เลยว่าหุ้นถูกหรือแพงยังคงต้องใช้ประกอบควบคู่กันไปกับอีกหลายๆตัว ซึ่งผมเนี่ยได้ทำคลิปสอนไปแล้วก่อนหน้านี้ คุณผู้ฟังสามารถย้อนดูได้ที่ อี พี สิบถึงสิบสี่ นะครับ จะอธิบายไว้ละเอียดเลยว่าเจ้าอัตราส่วนทางการเงินแต่ละตัวเนี่ยคืออะไรบ้าง ทีนี้ครับสำหรับวิดีโอนี้เนี่ยก่อนที่เราจะไปพูดคุยกันถึง EV Ebitda ครับ ผมขอเกริ่นที่มาที่ไปของ EV Ebitda ให้คุณผู้ฟังเข้าใจครับว่า EV Ebitda เนี่ยเกิดจากการเอาตัวเลขอะไรมาบวกกันบ้าง คุณผู้ฟังจะได้เห็นภาพมากขึ้นครับ ว่าตัวเลขเหล่านี้เนี่ยเวลาที่มันออกมาเสร็จสมบูรณ์แล้วเนี่ยมันบอกอะไรเราบ้าง เพราะถ้าเรารู้ที่มาครับ เราจะรู้ว่ามันต้องการจะบอกอะไรเราบ้างนั่นเองครับ และแน่นอนครับว่าอัตราส่วนทางการเงินแต่ละตัวเนี่ยก็เหมาะกับการประเมินมูลค่าหุ้นในอุตสาหกรรมที่แตกต่างกันออกไปครับ ทีนี้ครับกลับมาที่เจ้า EV Ebitda เจ้า EV ครับมาจากภาษาอังกฤษคำว่า Enterprise Value ถ้าเป็นไทยๆหน่อยก็จะเป็น Value ตรงส่วนนี้ครับแปลว่ามูลค่าหลักทรัพย์ตามราคาตลาด หมายถึงราคาที่เราซื้อขายกันอยู่ในตลาด เพราะว่าหลักทรัพย์ที่บริษัทมีจริงๆเนี่ยครับอาจจะแค่หนึ่งร้อยบาท แต่ด้วยความที่นักลงทุนเนี่ยให้ความเชื่อมั่นให้อนาคตให้ค่าพรีเมียมกับตัวสินทรัพย์ตัวนี้ ก็เลยทำการซื้อขายกันอยู่ที่หนึ่งร้อยสิบ บาท หนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยสามสิบ นั่นเอง ดังนั้นครับสินทรัพย์ที่บริษัทมีจริงๆเนี่ยกับมูลค่าตามตลาดจริงๆเนี่ยจะไม่เท่ากันครับ ตรงนี้ก็สามารถดูได้ที่งบการเงินของบริษัทเลยนะครับ ว่าสินทรัพย์เนี่ยมีเท่าไหร่ แล้วมูลค่าราคาตามตลาดเนี่ยเป็นเท่าไหร่ เพราะว่าโดยปกติแล้วครับจะไม่เท่ากัน เจ้า EV เนี่ยนอกจากจะรวมมูลค่าตามราคาตลาดแล้วครับ ยังรวมไปถึงหนี้สินและเงินสดของบริษัทด้วย ถามว่าทำไมต้องรวมหนี้สินและเงินสด สมมตินะครับว่ากิจการของผมเนี่ยมีมูลค่าอยู่ หนึ่งร้อย บาท แต่ว่าไอ้เจ้ามูลค่า หนึ่งร้อย บาทนี้ครับ เป็นหนี้แบงก์อยู่ ห้าสิบ บาท คนที่ต้องการซื้อกิจการนี้เนี่ยก็ต้องซื้อทั้งตัวกิจการ แล้วก็แบกรับหนี้ไปด้วยถูกไหมครับ ดังนั้นครับ เวลาที่เราประเมินค่า EV หรือ Enterprise Value นี่ครับ เราก็ต้องคิดทั้งหนี้สิน ตัวกิจการ แล้วก็เงินสดที่กิจการมีอยู่ครับ เพราะว่าถ้าซื้อกิจการใดกิจการหนึ่งก็เหมือนที่บอกครับ ว่าต้องแบกหนี้สิน แล้วก็รับเงินสดไปด้วย ดังนั้นครับ ราคาทั้งหมดก็เลยต้องรวมของเหล่านี้เข้าไป สรุปง่ายๆอย่างนี้ครับ ว่า EV เนี่ยก็คือราคาที่ต้องจ่าย หากต้องการจะ take over บริษัท เรามาต่อกันที่ Ebitda Ebitda เนี่ยถ้าเป็นไปได้นะครับ อยากให้คุณผู้ฟังย้อนฟัง อี พี สิบสี่ ก่อนครับ ไม่นั้นฟัง อี พี นี้แล้วอาจจะงงๆหน่อย เพราะว่า Ebitda เนี่ยเป็นตัวเลขที่หลายๆคนอาจจะงงได้ครับ ถ้าไม่รู้จักมาก่อน ย้อนฟัง อี พี สิบสี่ ได้นะครับ กลับมาที่ Ebitda ครับ ผมอธิบายคร่าวๆว่า Ebitda เนี่ยคือกำไรก่อนภาษี ดอกเบี้ย ค่าเสื่อม และก็ค่าตัดจำหน่ายครับ ซึ่งค่าเสื่อม ค่าตัดจำหน่ายเนี่ยเป็นตัวเลขที่ไม่ได้เกิดขึ้นจริง พูดง่ายๆว่าเป็นตัวเลขทางบัญชีเท่านั้นครับ ทำมาเพื่อให้เราเนี่ยมองเห็นกำไรขาดทุนได้ชัดเจนยิ่งขึ้น ดังนั้นเวลาที่เราครับจะคำนวณรายได้ที่บริษัทได้จริงๆเนี่ยก็ต้องมีการบวกค่าเสื่อมค่าตัดจำหน่ายกลับเข้ามา สมมุติแบบนี้ครับว่าบริษัทเนี่ยได้กำไรมา หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านครับ แต่มีค่าเสื่อมเนี่ย ห้าพัน ล้านด้วยกัน คุณผู้ฟังเห็นไหมครับว่าค่าเสื่อมเนี่ยสูงมาก แล้วตัวเลขของค่าเสื่อมก็เป็นอย่างนี้จริงๆนะครับ ในหลายๆบริษัท บางบริษัทเนี่ยค่าเสื่อมอาจจะเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของกำไรด้วยซ้ำ ซึ่งเป็นเงินที่ไม่ได้จ่ายออกไปจริง เป็นแค่ตัวเลขทางบัญชี ก็หมายถึงว่าเวลาเราคิดกำไรที่บริษัทได้ เราคิดเงินสดที่บริษัทได้จริงๆครับ เราต้องมีการบวกค่าเสื่อมค่าตัดจำหน่ายเข้าไป พอคุณผู้ฟังเห็นภาพแบบคร่าวๆของค่าเสื่อมแล้วครับ คุณผู้ฟังจะเริ่มเข้าใจ Ebitda มากขึ้น ว่า Ebitda เนี่ยพูดง่ายๆคือกำไรที่บวกค่าเสื่อมดอกเบี้ยต่างๆเข้าไป จึงเหมาะที่จะนำมาประเมินมูลค่าของธุรกิจที่มีการจ่ายดอกเบี้ยสูงๆ หรือว่ามีค่าเสื่อมมากๆ อธิบายให้ชัดกว่านั้นครับ คือเหมาะกับการนำมาประเมินมูลค่าธุรกิจที่มีสินทรัพย์เยอะนั่นเองครับ ธุรกิจที่มีสินทรัพย์เยอะก็อย่างเช่นธุรกิจของพวกไฟฟ้าครับ อุตสาหกรรมไฟฟ้าเป็นที่ชื่นชอบในปัจจุบันนี้นะครับ แล้วอุตสาหกรรมพวกนี้ก็มีค่าเสื่อมเป็นจำนวนมากครับ เพราะว่าต้องลงทุนในเครื่องจักรในสินทรัพย์เนี่ยสูง ทำให้มีค่าเสื่อมจำนวนมาก นอกจากกลุ่มไฟฟ้าครับ ก็ยังมีกลุ่มโรงพยาบาล กลุ่มโรงแรม เหล่านี้ครับ ก็ล้วนแต่ต้องลงทุนในโครงสร้างขั้นพื้นฐาน พวกโทรคมนาคม หรือว่าพวกสัญญาณมือถือต่างๆนะครับ ก็ล้วนแต่มีค่าเสื่อมเยอะมาก หรือว่าพวกท่าอากาศยานเองก็เช่นกันครับ เหล่านี้เนี่ยมีค่าเสื่อมเป็นจำนวนมาก แต่ค่าเสื่อมเหล่านี้ครับ เหมือนที่บอกไปเป็นตัวเลขที่ไม่ได้จ่ายจริงๆ การที่เราเอามูลค่าสินทรัพย์ทั้งหมดเนี่ยครับ มาหารด้วย Ebitda เนี่ยมันบอกถึงอะไร ย้อนนิดนึงครับว่า EV Ebitda เนี่ยก็คือการที่เราเอาสินทรัพย์ครับที่ผ่านการตีราคาแล้วอาจจะถูกอาจจะแพงมาบวกด้วยหนี้สินทั้งหมด คือพูดง่ายๆว่าตรงเนี้ยคือความสามารถในการทำกำไรทั้งหมดแล้วล่ะ ทั้งหนี้สินทั้งทรัพย์สินรวมกันละมาหารด้วยกำไรทั้งหมดที่มีจริงๆครับ มันเป็นตัวบอกว่าถ้าหารกันแล้วเนี่ยเลขมันออกมาน้อยเนี่ยมันบอกว่าทรัพย์สินที่เราซื้อมาครับในราคาเท่าเนี้ยทำกำไรได้เยอะนะ ถ้าตัวเลขมันออกมาน้อย แต่ว่าถ้าทรัพย์สินที่เราซื้อมาครับ เราซื้อมาในราคาที่แพง แต่กำไรมันน้อยเนี่ย ตัวเลขที่มันหารออกมาครับ EV Ebitda เนี่ยมันจะเป็นตัวเลขที่สูง มันบอกเราว่าเนี่ยคือทรัพย์สินที่เราซื้อมาแพงนะ แต่ทำกำไรได้น้อย แต่ถ้าคุณผู้ฟังเนี่ยนึกย้อน Ebitda ดีๆ มันก็รวมไปถึงภาษีและดอกเบี้ยเช่นกันใช่ไหมครับ Ebitda เนี่ยพูดง่ายๆครับ เป็นเหมือนการบอกความคุ้มค่าของกำไรครับ ว่าถ้าหมดดอกเบี้ย ถ้าตัดค่าเสื่อมไปแล้วจริงๆเนี่ยกำไรที่บริษัททำได้ เทียบกับหนี้สินและทรัพย์สินที่มีเนี่ยดูแล้วมันคุ้มแค่ไหนนั่นเองครับ ทีนี้ครับเรามาคุยกันว่า EV Ebitda เนี่ยจริงๆแล้วมันควรเป็นเท่าไหร่ครับ จากประสบการณ์ที่ผมเห็นครับ เจ้า EV Ebitda เนี่ยโดยปกติแล้วครับคุณผู้ฟังจะอยู่ที่ สิบถึงยี่สิบ ครับ หากมากไปกว่านี้เนี่ยเราก็ต้องเริ่มคิดแล้วครับว่าธุรกิจนี้เนี่ยมีการให้ราคาที่มากจนเกินไปหรือเปล่า เพราะว่าเราเนี่ยได้ทำการรวมรายได้รวมเงินทั้งหมดเนี่ยกลับมาคิดให้แล้ว แล้วก็นำมาหารกับสินทรัพย์ทั้งหมดเนี่ยรวมหนี้สินให้อีก หากตัวเลขเนี่ยมันเยอะครับ แสดงว่ารายได้เนี่ยอาจจะไม่เหมาะสมกับตัวธุรกิจ เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างแล้วก็มีภาพขึ้นให้ดูนะครับสำหรับคุณผู้ฟังที่ติดตามอยู่ทาง Blockdit นะครับ อาจจะพยายามตั้งใจฟังนิดหนึ่ง แต่หากฟังแล้วไม่เข้าใจครับ อาจจะมาเปิดย้อนดูใน YouTube ได้ครับ ใน YouTube เนี่ยมีภาพประกอบอาจจะเห็นภาพชัดขึ้น คุณผู้ฟังลองดูที่บริษัท A นะครับ การที่จะมาคิดแบบนี้ได้เนี่ยคือต้องมั่นใจครับว่าในตลาดเนี่ยมีราคาของหุ้นที่ถูกต้อง ไม่งั้นแล้วครับ หากเอามาคิดในสูตรแบบนี้เนี่ยอาจจะไม่เห็นภาพชัด หรือตัวเลขอาจจะผิดเพี้ยนครับ ต้องมั่นใจว่านักลงทุนเนี่ยมีการตีราคาของบริษัทไว้อย่างเหมาะสม โดยการตีราคาจากสินทรัพย์ครับ คุณผู้ฟังสามารถศึกษาเพิ่มเติมได้จาก อี พี สิบเอ็ด ครับ ทีนี้เนี่ยด้วยสมมติฐานที่ว่าราคาในตลาดเหมาะสมแล้วครับ เรามาดูกัน สินทรัพย์ของบริษัท A มี หนึ่งร้อย หนี้สิน ห้าสิบ กำไรที่มีการบวกกับภาษีดอกเบี้ยค่าเสื่อมต่างๆแล้วครับ เป็น เจ็ดจุดห้า เอาทรัพย์สินบวกหนี้สินเนี่ยเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบ หารกับ Ebitda ครับ จะได้ออกมาอยู่ที่ ยี่สิบ เท่า ยี่สิบ เท่านี่ถือว่าสูงนะครับ หากคุณผู้ฟังดูตัวเลขข้างบนเนี่ยจะเห็นได้ว่าบริษัทเนี่ยมีกำไรหรือว่ามี Ebitda ครับ ไม่ได้ต่ำมาก แต่ประเด็นคือบริษัทเนี่ยมีหนี้ค่อนข้างเยอะ ทีนี้ครับคุณผู้ฟังมาลองดูที่ตัวเลข อาร์ โอ อี อาร์ โอ อี เนี่ยดูสวยใช่ไหมครับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยถือว่าสวยนะครับ แต่ อาร์ โอ อี ที่สวยนี่ครับ เกิดจากการที่มีหนี้เยอะ เพราะการมีหนี้เยอะครับ จะทำให้เลข อาร์ โอ อี เนี่ยสูงขึ้น สามารถย้อนดูได้ใน อี พี สิบสอง ครับ ทีนี้ครับคุณผู้ฟังมาดูบริษัท B บริษัท B เนี่ยมีหนี้สินทรัพย์สินเท่ากับบริษัท A เลยครับ แต่มี Ebitda อยู่ที่ สิบห้า สูงกว่าบริษัท A มาก ทำให้เลข EV Ebitda เนี่ยออกมาอยู่ที่ สิบ เท่าครับ คือถือว่าดูดี และมี อาร์ โอ อี อยู่ที่ ยี่สิบ อาร์ โอ อี ยี่สิบ นี่ถือว่าสูงเลยนะครับ หากคุณผู้ฟังคิดว่าบริษัท B เนี่ยดีแล้วครับ ลองมาดูบริษัท C บริษัท C เนี่ยมีทรัพย์สินครับ แต่ไม่มีหนี้เลย ไม่มีหนี้เลยแถมมี Ebitda ครับอยู่ที่ สิบห้า ทำให้ EV Ebitda เนี่ยลงมาเหลือแค่ หกจุดหก และมี อาร์ โอ อี ครับอยู่ที่ สิบห้า เห็นไหมครับว่า อาร์ โอ อี สูงเนี่ยใช่ว่าจะดีครับ ลองดูบริษัท B กับบริษัท C เห็นไหมครับ มี อาร์ โอ อี เนี่ยต่างกัน บริษัท B มี อาร์ โอ อี สูงกว่าครับ แต่บริษัท C เนี่ยมีหนี้น้อยกว่ามาก แถมมี Ebitda ที่เท่ากัน เป็นอย่างนี้ครับ เป็นผมก็คงเลือกบริษัท C เพราะมี Ebitda ที่ต่ำ แล้วก็มี อาร์ โอ อี ที่ค่อนข้างใช้ได้ แต่ทั้งนี้ครับคุณผู้ฟังเราก็ต้องตั้งคำถาม ว่าทำไมบริษัทถึงไม่มีหนี้เลยครับ อาจจะเป็นเพราะว่าขยายธุรกิจไม่ได้แล้วเลยไม่สร้างหนี้ อย่างนี้ก็น่ากลัวเช่นกันครับ บริษัทเนี่ยก็ควรมีหนี้สักนิดสักหน่อยครับ เพื่อเป็นการใช้เงินคนอื่นมาลงทุนนั่นเอง จากภาพรวม เอ บี ซี ตรงนี้ครับ คุณผู้ฟังเนี่ยจะเห็นความสัมพันธ์ว่ายิ่งบริษัทมีหนี้น้อยและมีกำไรสูงครับ ตัวเลข Ebitda เนี่ยจะต่ำลงครับ ซึ่งถือเป็นการซื้อที่คุ้มค่ายิ่งขึ้น แต่ในขณะเดียวกันครับ ลองดู บี ซี ถ้าบริษัทเนี่ยมีหนี้น้อยเนี่ยก็จะทำให้ตัวเลข อาร์ โอ อี เนี่ยต่ำลง ดังนั้นครับคุณผู้ฟังผมสรุปแบบนี้ว่าการที่มีตัวเลข อาร์ โอ อี ต่ำเนี่ยใช่ว่าจะแย่เสมอไป อาจจะเป็นเพราะบริษัทมีหนี้น้อย และการที่มี อาร์ โอ อี สูง EV Ebitda ต่ำเนี่ยครับ ใช่ว่าจะแปลว่าบริษัทดี อาจจะเป็นเพราะว่ามีหนี้เนี่ยกดอยู่เลยทำให้ อาร์ โอ อี เนี่ยดูสวยครับ แต่ทั้งนี้ครับ คุณผู้ฟังเนี่ยก็ต้องศึกษาให้มั่นใจนะครับว่าแนวโน้ม Ebitda ของบริษัทเนี่ยจะไม่ลดลงจะคงที่อยู่เสมอ นั่นก็คือบริษัทนะครับจะมียอดขายมีรายได้ที่ดี ธุรกิจไม่อยู่ในพวกตะวันตกดินนั่นเองครับ ทีนี้ครับคุณผู้ฟังผมขอยกตัวอย่างในกรณีที่ตลาดเนี่ยให้ราคาสินทรัพย์ผิด คุณผู้ฟังลองดูบริษัท C นะครับ สมมุติว่าตลาดครับมีการให้ราคาสินทรัพย์ที่แพงจนเกินไปกว่ามูลค่าสินทรัพย์จริงๆ สมมุติว่าสินทรัพย์เนี่ยมีหนึ่งร้อย แต่ตลาดครับให้เป็นสามร้อยเลย พูดง่ายๆว่าราคาหุ้นเนี่ยอยู่ที่สามร้อยครับ เอามาหารด้วย Ebitda ครับ EV Ebitda เนี่ยก็จะออกมาเป็น ยี่สิบ เห็นไหมครับ นี่คือตัวอย่างครับว่าเวลาที่ตลาดเนี่ยให้ราคาหุ้นที่สูงเกินไปครับ EV Ebitda เนี่ยก็จะพุ่งขึ้นไปสูงมาก ตัวเลขพวกนี้ครับคุณผู้ฟังก็สามารถใช้ดูเป็นตัวอย่างได้นะครับ นำไปเปรียบเทียบบริษัทที่คุณผู้ฟังสนใจกับบริษัทที่เป็นคู่แข่งของคุณผู้ฟังครับ ดังนั้นครับธุรกิจที่ราคาของตลาดเนี่ยสูงกว่าความเป็นจริงของตัวธุรกิจมากๆเนี่ยก็จะทำให้ค่า EV Ebitda เนี่ยกระโดดสูงไปได้ครับ ก็เป็นตัวบอกได้อย่างหนึ่งครับว่าตลาดเนี่ยอาจจะกำลังให้ราคาของธุรกิจที่ผิดไปหรือเปล่า แต่ก็อย่างที่ผมบอกนะครับว่าส่วนมากแล้วเนี่ยตลาดครับจะนิยมให้ราคาในอนาคต ก็เลยเป็นไปได้ครับที่ธุรกิจตัวนี้หากมี EV Ebitda สูงครับอาจจะไม่ได้แย่จริงๆ ราคาอาจจะไม่ได้เกินไป เพราะธุรกิจอาจจะมีศักยภาพที่สูงมาก ซึ่งเรื่องศักยภาพของการทำกำไรต่างๆครับ คุณผู้ฟังก็ย้อนฟังได้ในช่วง อี พี สิบถึงสิบสี่ ครับ ช่วงนั้นเนี่ยผมจะอธิบายไว้ค่อนข้างละเอียดครับว่าเวลาเราดูกำไรดูความสามารถในการเติบโตของบริษัทเนี่ยเราดูกันยังไง ก็ขอสรุปสั้นๆอีกรอบนะครับว่า EV เนี่ยก็คือมูลค่าของกิจการในกรณีที่มีใครครับอยากจะมา take over ไปนั่นเอง ซึ่งเจ้า EV ครับก็จะประกอบไปด้วยหนี้สิน แล้วก็ทรัพย์สินตามราคาที่ตลาดให้ ดังนั้นครับถ้าตลาดให้ราคาของทรัพย์สินกับหนี้สินเหล่านี้มากจนเกินไปครับ เวลาที่เรานำมาคิด EV Ebitda ครับก็จะทำให้ตัวเลข EV Ebitda เนี่ยมันสูงมากจนเกินไปนั่นเอง และแน่นอนครับว่าเจ้า Ebitda เนี่ยคือกำไรครับที่รวมค่าเสื่อมและดอกเบี้ยภาษีต่างๆเข้ามาแล้ว ดังนั้นมันหมายความว่ากำไรตรงนี้ครับก็เป็นกำไรในอนาคตแล้วประมาณหนึ่ง เพราะว่าท้ายที่สุดแล้วครับไม่ว่าจะเป็นค่าเสื่อมหรือดอกเบี้ยเนี่ยบริษัทก็ต้องใช้คืนจนหมด และกลายมาเป็นกำไรของบริษัท Ebitda ครับก็เหมือนเป็นการบอกกำไรในอนาคตละ แต่ว่าถ้าราคาของสินทรัพย์เนี่ยยังเป็นราคาในอนาคตอีก แล้วราคาในอนาคตมาหารกับกำไรในอนาคตออกมาเป็นตัวเลขแห่งอนาคตมากจนเกินไป คุณผู้ฟังก็คงต้องตั้งคำถามอยู่ในใจแล้วล่ะครับว่านี่มันหุ้นแห่งอนาคตมากจนเกินไปหรือเปล่า สำหรับตัวเลข EV Ebitda ที่ควรจะเป็นนะครับ ส่วนตัวเนี่ยส่วนตัวนะครับ ผมคิดว่าอยู่ช่วงต่ำกว่า สิบห้า ครับกำลังดี ด้วยความที่ผมอยากรู้ครับว่าตัวเลขเท่าไหร่ถึงจะดี ผมก็เลยไปดูหุ้นที่เซียนหลายๆคนเพิ่งเก็บเข้าพอร์ตมานะครับ ก็เห็นตัวเลข EV Ebitda เนี่ยอยู่ที่ประมาณ สิบห้า สิบหก ครับ หรือว่าต่ำกว่านั้นก็ยังไม่เห็นใครซื้อสูงกว่านั้นนะครับ ไม่ได้จะบอกว่าสูงแล้วมันไม่ดีนะครับ แค่จะบอกว่าส่วนมากครับ เขาก็เล่นกันที่ตัวเลขที่มันไม่สูงมาก และนอกจากนั้นครับ ก็สรุปอีกเรื่องหนึ่งสำหรับอุตสาหกรรมที่เหมาะแก่การใช้ EV Ebitda ครับ คืออุตสาหกรรมที่มีโครงสร้างพื้นฐานเยอะๆ มีการลงทุนกับสินทรัพย์มากๆ อุตสาหกรรมเหล่านี้ครับ ก็เหมาะแก่การใช้ EV Ebitda เพื่อประเมินราคาเช่นกัน พูดง่ายๆครับว่า EV Ebitda เนี่ยคือดูว่าราคาที่ตลาดให้ครับ กับสินทรัพย์หนี้สินต่างๆที่บริษัทมีมันเหมาะสมกันหรือเปล่า มีเหตุผลหรือเปล่า ก็สำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับ ที่อยู่ฟังกันจนจบ คิดเห็นอย่างไรก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับ ผมเนี่ยจะเก็บทุกความคิดเห็นของคุณผู้ฟังครับ ไปปรับปรุงให้คลิปหน้าๆเนี่ยดียิ่งขึ้น ต้องขอขอบคุณมากๆนะครับ ที่อยู่ฟังกันจนจบ และอย่าลืมนะครับคุณผู้ฟังกดไลค์กดติดตาม เปิดกระดิ่ง เพื่อรอรับฟังสาระใหม่ๆจาก Stock Addict Podcast สำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณที่อยู่ฟังกันจนจบนะครับ ขอให้คุณผู้ฟังทุกท่านโชคดีในการลงทุน การลงทุนมีความเสี่ยง แต่เราเลี่ยงการลงทุนไม่ได้ ราตรีสวัสดิ์ครับ